เจ้อเจียงตะวันออกนะครับก็อยู่ในเมืองจินหัวครับไม่ห่างกันนะครับแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ทีมชาติไทยมาเล่นที่สนามแห่งนี้ 11 คนแรกของไทยเล่นในระบบ 3-5-2 นะครับผู้รักษาประตูนพพลชาติไทยไปวันนี้ก็เป้าหมายคือในการเข้ารอบนะครับ ขณะที่คูเวตนะครับวันนี้ผู้เล่นตัวเก่งหมายเลข 9 ครับทางด้านของโมฮัมหมัดจอร์จครับจากออสเตรเลียนะครับทำหน้าที่ตัดสินในเกมในวันนี้ครับ เกมล่าสุดที่แพ้เกาหลีใต้ถึง5ตำแหน่งนะครับ
เอาแต่ว่ายศกรหรือเปล่าครับโอ้โหครับตอนนั้นอ่ะเวทโยกตัดไหนซ้ายลองส่องเหมือนกันแต่ว่ายังเข้าเองเราได้เหรียญแรกกับทัพนักกีฬาไทยจากเรือพายหญิงคู่สองตัวไหนพิทักษ์พุ่งแล้วได้กับเขตโทษต่อกลับมาแล้วไม่ได้ครับโอ้โหยังแก้ไขได้เอาละครับปุระเชษฐ์ดีดสวยกว่าแต่ว่าโอ้โหเกี่ยวไม่ติดครับพิทักษ์เลือกแล้วนะครับต่อเนื่องมาเอเชียนเกมปุระเชษฐ์หยอดเสาแรกได้ดีดแล้วก็ หลุดกรอบออกไปครับ
น่าจะได้เตะมุมครับ
ได้เตะมุมต่อครับ
นี่ครับ
ยศกรบุรพาครับจังหวะถมเข้ามง ถึงบอลแต่งแล้วหยอดเข้ามาแล้วได้เลยครับได้เลยครับไทยขึ้นนำ1-0ครับจะเปิดหรือจะยิงไม่รู้เลยครับแต่จักรพงษ์แสนประหุงเฮแล้วครับ
1-0นะครับจังหวะของจักรพงษ์แสนมะหุงครับลูกนี้โอ้โหสวยสดงดงามเลยครับ ไม่ต้องสงสัยครับเปิดหรือยิงยังไงก็เป็น1ประตูของทีมชาติไทยครับ จักรพงษ์แสนมะหุง แหมยังหน้านิ่งอยู่ครับอิสระศรีทะโล
พื้นที่ของริมเส้นของคูเวตเหมือนกันได้หยอดเข้ามายังติดที่ทรงชัยครับข้างในโดยเฉพาะ ตอนจุดเขาเพลิงนะอ้าวแต่ว่าพิทักษ์แอบมาตรงนี้ครับกาลิบมาอีกทีกาลิบถึงเส้นหลังแล้วซ้ายของเขาแต่เราต้องไปขวางไว้ได้ยอดเยี่ยมครับแล้วก็เป็นตั้งเตะของทีมชาติไทยด้วยครับ
จังหวะวิ่งเข้ามาเบียดบังบอลออกหลังได้นะครับ
วาลิสครับ
วาลิชชูทองครับ
ให้พิทักษ์ต้องเร็วกว่าพิทักษ์ถึงก่อนหนีเข้าไปในเขตโทษตัวไกลรอแล้วพิทักษ์หน้าเราก็หม่งทิ้งออกมา บอลตกโดนโถมครับยืนขวางได้ดี
จังหวะกันแทกกันลูกนี้ก็เจ็บด้วยครับ
เวทตัดบอลได้หน้าบ้านของไทยแทงทะลุช่องมาเหมือนกันมีพื้นที่ซ้ายแล้วยิงโอ้โหยิงปิ้นหลุดออกไปเองครับ
กาลิบครับจังหวะได้ยิงแล้วครับแต่ว่าซัดลูกนี้ไม่ได้ใกล้เคียงเลยครับ กาตาร์อีกทีมหนึ่งครับที่เป็นอันดับ3 ที่ดีที่สุดแล้ว
ก็ไปแพ้ไต้หวันเองแท้ๆ ครับปุระเชษฐ์แล้วแหวกอีกที่ ยกเข้ามาข้างในโอ้โหมันเหินลงไปนิดเดียวครับลูกนี้สวยมากครับกิติศักดิ์พุทธจันทร์
โอ้โหจังหวะเข้าทำสวยเลยครับนี่ฮะชูนิ้วโป้งให้เพื่อนเลยครับ เคาะกันใกล้ๆแล้วก็ดูปุระเชษฐ์ครับ มองก่อนแล้วบรรจงให้มาเลยครับจังหวะที่ถือ
เขาสไลด์เปิดปุ่มมาผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรแล้วแหวกขอยิงซ้ายฉลับเราเลยกลายไปเคลียร์ทิ้งได้ครับแถว2ฮะฟันเล่ฉลับไหมได้ลูกตั้งเตะครับ
จังหวะยิงลูกนี้ ยิงไม่ดีด้วยนะครับ ถือว่าช่วง5 นาทีที่ผ่านมา
ข้ามยาวไปนพพลปล่อยแต่ก็ไม่มีเป็น พงศกรตบกลับมาอีกทีถึงโอ้โห3-3 โยกของพิทักษ์ฉลับแล้วก็ยังบอลยังได้อยู่ครับถึงอัสฮติ เปิดมาครับ วาลิศจักรพงษ์แสนมะหุงครับยิง หยอดเข้าไปทีมชาติไทยนำก่อนครับทรงชัย โขงเข้าหาประตูด้วยนะครับต้องระวังเลยละมงทิ้งได้ครับ บอลก็ไม่
โด ครับ
แม่นจริงครับเขาก็ไม่ดีเท่าไหร่เราหลอกทีนึงวาลิศโดนอ้าว อย่าเสียครับโอ้ยคลองบอลเองอยู่แท้ๆแล้วไปตัดไฟเสมอทุกนัดนะครับ หลบไปแล้วโดนดึงทิ้งตัวล้มบ้างครับโอ้มีเตะอัดป้ายไปเหมือนกัน
เร่มหงุดหงิดของเราเองนี่ก็ฟ้องจะให้คาดโทษบ้างนะครับ
อารมณ์หรือเปิล่า
จังหวะของกิติ
สองยศกรก็โถมมาทั้งตัวนั่นแหละครับอ้าวอิรักครับอิรักโอ้คูเวตครับขออภัย แม่ตกใจ เข้ามาอัดหนักครับอนุศักดิ์แล้วโดนเหลืองครับโอ้ย ยศกรโยกเอาชนะได้พิทักษ์หยุดวิ่งครับโอ้โหตูดซ้ายตรงนี้ยังไม่ยิงออกไปที่จักรพงศ์ อีกสักทีโอ้โห
โอ้จังหวะเข้าทำลูกนี้เนี่ยทำกันได้ดีนะครับ มีแต่จังหวะสุดท้ายนะครับแต่จักรพงศ์ลูกนี้อาจจะสองจิตสองใจครับ
โยกออก ทรงชัยยัดมาอีกทีนึงยังได้เป็นบอลทุ่มเลยครับว่าเชื่อมยังเหมือนไม่เข้าใจกันเท่าไหร่ครับโอ้แทงไปเนี่ยพิทักษ์ยังไม่วิ่งนะครับ วิ่งไปแล้ว
โอ้เนี่ยครับลุกไม่ขึ้นเลยครับโดนหวดไปหน้ากรอบเขตโทษเลย และผู้ตัดสินก็น่าจะเป่าหมดครึ่งแรกไปเลยนะครับ จบ 45 นาทีแรกครับทีมชาติไทยนำคูเวตอยู่1-0ครับได้จาก
อยู่ที่ยศกรไม่ถึงบอลสองเขาเก็บได้ครับชัยพิพัฒน์ตามมาอัดโอ้โหแล้ว ใส่ได้แล้วครับต้องกลับมาที่ปุรเชษฐ์อีกทีแต่เข้าพื้นที่มากกว่านั้นครับยิงยัดตัวซ้ำไม่แล้วก็เลือกตัวไกลแต่ว่าบอลทะลักเข้ามาข้างในโดนชนผู้สินบอกง่ายไปครับ ซ้ายของอัลฟาลาสยิงไกลโอ้โหต้องเซฟครับน้องพลเนี่ยครับไม่โอ้โหต้องระวังครับทีมชาติไทย
โอ้โหยิงลูกนี้นึกว่าหายไปแล้วครับนพพลครับต้อง super save อีกครั้งนึงครับลูกนี้
แล้วเลือกตัวในเลยแต่ว่ามันลึกไปถึง อับราฮาพัฒถึงก่อนแย่งได้แล้วขอเป็นฟาวครับ ได้ยาวไปหน่อยแล้วกระเด้งอีกที จังหวะยังไม่ดีลอดขาพงศกรมาด้วยครับอัลฟาลัสเปิดโอ้โหจะเลียนแบบ ชัยพิพัฒน์ น้ำหนัก ได้ลุ้นแต่ว่า กิตติศักดิ์หลอกไปดื้อๆครับโอ้โหอันนี้ต้องเหลืองครับอันนี้ต้องเหลือง
เหลืองต้องมาแล้วครับ
นี่ก็ลงมาใหม่ครับไม่มีเตือนเหมือนกันมาตรฐานเดียวครับ โอ้โหแล้ว เอาในกรอบเขตโทษเราตัวยังดีเยอะกว่านะครับปุรเชษฐ์ขอเองข้ามคานครับอามุนตาลีฝาก 1-2 ไม่แม่นนะครับเราเวลาอ้าว ตัวเดิมไหมควักกระเป๋าแน่ๆ
มาแล้วครับ
เป็น
เหลืองที่3ในเกมนี้
โอ้โหเป็นคนใหม่ครับเป็นเอา กิติศักดิ์อย่าเสียนะครับโดนอัดเข้าไปผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ
ถึงหลังมาคูเวตที่เล่นเกมหนักปัดฟาวล์บ่อยนะครับ แต่ว่าจังหวะนี้ไม่ได้มีการคาดโทษอะไรครับ
โอ้ โห
โอ้ลูกนี้หวดดื้อเลย
มันจะต่อเนื่อง แล้วต้องเซฟตัวซ้ำโดนดึงนะครับยังยิงติดเซฟอีกที ก่อนจะซ้ำโดนดึงนะครับโอ้โหเสื้อ ยืดออกมาเลยครับ
รัสมีออกด้านขวาหน้าประตูมีแล้วผ่านไปลูกนี้
หยอดเข้าไปยังติดอยู่เอาแถว2โดนเกี่ยวเอาแล้วครับสำคัญครับฟรีคิก วาลิส ปล่อยแล้วโอ้โหฉลับเสาออกครับไม่ได้ประตูหนีเป็น 2-0 ปุรเชษฐ์ทอดสนิท ขอเองนะครับซ้ายอ้อมกำแพง
โอ้โหฟรีคิกของไทยนี่เกือบทั้ง2ประตูครับลูกนี้ข้าม
นาทีสุดท้ายมีพื้นที่ซ้ายลองยิงข้ามคานครับอุ้ยปล่อยแบบนี้ไม่ดีครับทีมชาติไทย ฝากมาที่กัปตันทีมอัลฟาลีในกรอบโอ้ยเคลียร์ทิ้งออกไปก่อนครับพงศกร
ลูกนี้ลุ้นทั้งจะโดนจุดโทษหรือเปล่าแล้วก็เคลียร์ด้วยครับ
บุคลีครับภาพจับมาซ้ายข่าวนี้เสาแรกเฉือนแล้วก็จนได้ครับตีเสมอ 1-1 ครับ โอ้โหในกรอบเขตโทษนั่นแหละครับแล้วก็เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟครับเอา ฮาการยูเซฟครับ
นี่ครับ
Được ổn định, nhanh, không bị giật lag. Hơn nữa với modem Wi-Fi 2 băng tần đi kèm sẽ giúp cho bạn truy cập nhiều thiết bị di động sử dụng cùng một lúc mà không bị đẩy ra. Vì vậy, bạn hoàn toàn có thể yên tâm và đăng ký sử dụng. Thời gian triển khai và thủ tục đăng ký lắp đặt.